สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพอดีเราได้รับพัสดุนะคะ เรามาลองแกะดูว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วลอง เดี๋ยวรอให้เราแกะเสร็จก่อนนะคะเนาะ แกะแล้วนะคะ มันลุ้นกันว่าเป็นอะไรเนาะค่ะเนาะ มันเหลี่ยมตานะคะเหลี่ยมกับนั่นนั่นเอง นะคะ เหลี่ยมกับแสงแดดเนาะค่ะ เรามารุ้นจกออกดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรเอ่ยนะคะ จับออกไม่ได้ นี่นะคะใช้ถุงห่อมาอย่างดีนะคะเนาะ เรามาทำการแกะก่อนนะคะว่า แกะมือเดียวไม่ถนัดเลยนะคะมันต้องสองมือเนาะค่ะเนาะ มันมันจะใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวรอรอให้เรามาแกะเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อย มาดูกันตอนแกะเสร็จนะคะ นี่นะคะคือสิ่งที่อยู่ข้างในนะคะเรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงนะคะ เราต้อง ต้องแกะเทปใสนี่ออกก่อนนะคะเนาะต้องแกะเทปใสออกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันต่อ <laughs> แกะออกมาแล้วนะคะแกะเทปใสออกแล้วนะคะก็เป็น รูปร่างลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วเราค่อยมา ขั้นตอนต่อไปคือ มาดูตรงขาเขาก่อนนะคะเนาะ ดูทีละขั้นตอนนะคะ <laughs> นี่คือสิ้นสิ้นชวนที่ สิ้นส่วนที่แตกสาขาย่อยออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนเนาะค่ะว่า ตอนนี้เรา เรามาเบิ่งตรงขาเพิ่นก่อนเนาะค่ะว่า เราสิใส่ตัวนี้หมุน เอ่อเพื่อที่จะ แม่นบ่ค่ะอันนี้หมุนเข้าหรือหมุนออกเนี่ย ให้ให้เราลองทำสองมือก่อนนะคะเนาะ เฮ็ดมือเดียวไม่ถนัดนะคะ เราจัดการกับขาได้แล้วนะคะเนาะ <laughs> แต่ตัวนี้เรายังไม่เข้าใจนะคะว่าว่า ว่าว่าตัวนี้ต้องใส่แบบใดนะคะแต่เราพอเข้าใจว่า ต้องหาตัวตัวตัวที่อีกสาขาย่อยไปหันมามามาหมุนใส่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ตามที่เราเข้าใจนะคะเราลองลองทำดูก่อนเนาะ <laughs> ใช่ไหมเอ่ย แม่นบ่ ขอทำสองมือนะคะ ทำมือเดียวไม่ได้นะคะ เราหมุนแล้วนะคะ คุณผู้ชม เราคิดว่ามันไม่ถูกนะคะ ต้อง ต้องเอาตัวน็อตตัวนี้เนาะค่ะ เอาตัวน็อตตัวนี้นะคะ เอาตัวนี้มาหมุนใส่กับตัวที่เราหมุนใส่แล้วเนาะค่ะ มัน <laughs> เราคิดว่าเราทำไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราแก้ไขใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เราหมุนใส่กันแล้วนะคะ แต่เราเราเราโอนเอ็นยังไม่ได้นะคะ ถ้าว่าคลายล็อกตัวนี้เราเฮาก็คลายล็อกแล้วนะคะ แต่แต่ก็ยัง ตัวนี้เราเฮาก็คลายน่าจะคลายออกมาทางนอกจังซี่เนาะค่ะ แต่ก็ไม่สามารถโอนเอ็นตัวตัวนี้ได้นะคะ เฮาเฮ็ดบ่เป็นนั่นเองเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะบ่สามารถจับตัวนี้ออกมาได้นั่นเอง <laughs> รอถามผู้รู้นะคะเนาะ ถ้าเฮาบ่กล้าเฮ็ดอิหยังหลายเนาะค่ะ กลัวพังนั่นเองนะคะ ผู้รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเราสิสิลองค้นหาเบิ่งว่าเราต้องทำยังไงนะคะเนาะ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังอีกใหม่นะคะ เราหาวิธีแบบยืดยืดยืดขาขึ้นไปอีกไหมระดับหนึ่งนะคะ แล้ว <laughs> อดเอาเด้อพี่น้อง คนบ่เคยมีนั่นเองนะคะ เราเรามามาลองขยับตัวนี้นะคะ ก็เลยขยับตามนะคะ มาลองขยับ แต่เราก็กลัวหักนะคะ เราเราค่อยๆเฮ็ดเนาะ อันนี้เป็น อันนี้อาจจะเป็นตัวยึดโทรศัพท์เนาะค่ะ หมุนจั่งใด <laughs> โอ้หมุนยังไม่ได้อีก เดี๋ยวนะคะ <laughs> อดเอาเด้อค่ะ เฮาบ้านนอก เฮามาปรับตัวด้านหลังนะคะ เฮาก็เลยเฮ็ดได้เนาะ ปรับตัวนี้หมุนเข้าหมุนออกนั่นเองเนาะค่ะเนาะ หมุนเข้า อันนี้หมุนออก อันนี้หมุนเข้าเนาะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาค่อยๆเฮ็ดไปก็สิชินมือเองเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ที่ที่ส่งของมี มีคุณค่านะคะ ทางด้านจิตใจมาให้เรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถึงมือเราแล้วนะคะ แต่ใช้ยังไม่เป็นนั่นเองนะคะ เฮาสิลองใส่ให้ลึงมือเนาะค่ะ เฮาเฮาอาจสิบ่เข้าใจแน่เนาะค่ะบ่เข้าใจตัวนี้ไงคะมันเนาะ มันทำไมต้องมีตัวกำหนดตรงนี้ด้วยเนาะค่ะเนาะ เราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเราต้องเฮ็ดอย่างระมัดระวังเดี๋ยวขาตัวนี้เพิ่นสิหักเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกเนาะค่ะบ่เคยมีของนั่นเอง เคยมีแต่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เคยมีแต่ตัวนี้นะคะ โอนเอ็นไม่ได้นะคะ มีแต่สูงขึ้นอย่างเดียวเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็คือสามารถโอนเอ็นได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ แต่เรายังบ่เข้าใจตัวขายันอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆเฮ็ดไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเกิดการเสียหายขึ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำความเข้าใจไปเนาะ คุณผู้ชมคะ เราสามารถทำได้แค่นี้นะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าตัวนี้ตัวนี้บ่มันเหมือนแบบต้องต้องหมุนตัวนี้ออกนะคะ ต้องหมุนตัวนี้ออกนะคะ มันมันบ่เป็นสปริง แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสปริงนะคะ เนาะมันเป็นสปริง ตัวนี้ต้องต้องใส่ตัวนี้บังคับนะเนาะค่ะเนาะหมุนเข้าหมุนออกนะคะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยถามผู้รู้อีกต่อไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเนาะยังไงขอบคุณมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองใช้งานดูนะคะ คุณผู้ชม คือเราเคยใส่แต่อันนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> นะคะ แต่อันนี้เรายังบ่เคยเนาะค่ะ ต้องทำความรู้จักกันก่อนนะคะจั่งใดขอบคุณมาก ๆนะคะ ที่มีน้ำใจนะคะ ส่งมาให้เรานะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เนาะค่ะ ส่วนนี้คงสิเป็นส่วนส่วนที่เพิ่มความสูงของขาขึ้นเนาะค่ะ แต่เรายังไม่ได้แตะเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ สวยงามนะคะ กระทัดรัดดีเนาะค่ะ แต่ของเฮานั่นอืม ค่อนข้างจะเป็นสนิมนะคะถึกน้ำฝนเนาะค่ะ ส่วนขาเรายังไม่กล้าแตะนะคะ เดี๋ยวพังซะก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ต้องรอถามผู้รู้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> นะคะเฮ็ดอิหยังไปเดี๋ยวเกิดความเสียหายขึ้นเนาะค่ะ <laughs> ทำความรู้จักกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่รับชมคลิปของเรานะคะเฮาเฮาบ่เคยใส่อีหลีเนาะค่ะเฮาเคยใส่แต่อันนี้เนาะลูกเล่นไม่เยอะนะคะ อันเก่าของเฮาเนาะค่ะ โอนเอ็นไม่ได้เนาะค่ะ มีแต่เอาขึ้นสูงได้นะคะ เอาลงต่ำกว่านั้นก็บ่ได้เนาะค่ะหมดได้แค่นั้นเนาะสวยนะคะเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ <laughs> อดเอาเนาะค่ะ เพราะยังบ่ลึงมือนั่นเองเนาะค่ะเนาะ <laughs>